คลิปนี้นะคะเรามารู้จักกับ Laz Live กันดีกว่านะคะว่า Laz Live คืออะไรนะคะ Laz Live ย่อมาจาก Lazada Live ไงค่ะ ก็คือการที่ไลฟ์ใน Lazada นะคะ เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการเพิ่มยอดขาย เพราะสื่อสารโดยตรงกับลูกค้านะคะว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แบบ real time เลยนะคะ แล้วไลฟ์ใน Lazada กับไลฟ์ใน Facebook ต่างกันยังไงนะคะ ถ้าใน Facebook เนี่ยก็จะกดง่ายหน่อย แต่ว่าของ Lazada นะคะ ข้อดีก็คือว่าเวลาไลฟ์เสร็จแล้วอะค่ะ ก็สามารถลูกค้าเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ถ้าเป็น Facebook นะคะ เขาก็จะแบบว่าต้องมีแอดมินคอยมาตอบมาคอมเมนต์ที่ลูกค้านะคะ สั่งซื้อเข้ามานะคะ ลูกค้าไม่สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนั่นเองนะคะ แล้วประโยชน์ที่ได้รับจากการไลฟ์นะคะ ก็คือลูกค้านะคะ ก็จะสั่งซื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันฟรีด้วยนะคะ แล้วตอนนี้นะ Lazada สนับสนุนด้วยนะคะ อาจจะมีคูปองพิเศษนะคะ ในบางโอกาสเมื่อเราไลฟ์นะคะ อันนี้ก็ต้องไปติดตามเงื่อนไขเอานะคะ ว่าช่วงนั้นเขามีโปรโมชั่นอะไรนะคะสำหรับคูปองนะ ลองไปทดสอบไลฟ์ใน Lazada ดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ได้ผลลัพธ์ยังไงนะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย